ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาญชัยสุขสุวรรณนะครับ นายกสมาคมกีฬายูยิตสูแห่งประเทศไทยนะครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับที่การกีฬาแห่งประเทศไทย แล้วก็ทางสมาคมได้ร่วมกันจัดอียูยิตสูนะครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็กนะครับ เยาวชนมีการมีการเล่น มีการแข่งขันในระดับกีฬาความเป็นเลิศ มองว่า เหมาะแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ช่วงโควิดนะครับ ก็สามารถออกกำลังกายได้นะครับ หรือการแข่งขัน ได้ ทั้งที่เราอยู่ที่บ้านหรืออยู่ไม่ได้อยู่รวมกันนะครับ ก็การแข่งขันตัวนี้ก็เป็นนโยบายที่ทางท่านผู้ว่านะครับ ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีนะครับ ก็ท่านได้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 คิดริเริ่มโครงการนี้มา แล้วก็ทางทางผอ.ปรีชานะครับ หรือพี่ต่อของเราเนี่ยก็ได้มาพูดคุยว่าจะทำได้ไหม แล้วก็ประสานงานกันกับทางท่านนายกสันติ อีสปอร์ตนะครับ ผมมองว่าที่จริงเนี่ย การแข่งขันแบบเป็น เป็น virtual sport เนี่ย ผมว่าดีมากนะครับ ในช่วงนี้ เพื่อหนึ่งเด็กจะได้มีการซ้อมอย่างต่อเนื่องนะครับ มีการตื่นตัว พอถึงเวลาที่โควิดซาลงเราก็จะกลับมา ซ้อมได้ปกตินะครับ ตอนนี้เราก็เพื่อพัฒนาไม่ให้ทุกคน นิ่งหรือไม่ให้แบบว่ากระแสมันเงียบนะครับ ผมว่าตัวนี้ดีมาก อาจจะไม่ใช่เพราะกีฬาผมเองอาจจะมีหลายๆกีฬารวมกัน ก็อยู่ที่การ create ของแต่ละสมาคมนะครับ ว่าจะทำแบบไหนให้เด็กได้มาร่วมกิจกรรมมากขึ้น มีการกระตุ้นหรือมีการต่อยอดยังไง ก็อยู่ที่การวางแผนของแต่ละสมาคม เพราะว่าตัวนี้เป็นโครงการที่ดีมากครับ ก็แมตช์นี้ครับก็เป็นแมตช์แรกนะครับในประเทศ แต่จริงๆแล้วยูยิสูเนี่ยเราเคยแข่งที่เป็น virtual sport เนี่ยในระดับเอเชียมาแล้ว ก็จะมีประสบการณ์ในการจัด แต่ในประเทศเป็นครั้งแรกเนี่ยก็ขอบคุณการกีฬานะครับฝ่ายส่งเสริมกีฬาเป็นเลิศที่ได้ ให้ความไว้วางใจในสมาคมเรา อยากให้ทุกคนมาร่วมกันครับกับอีเวนต์นี้นะครับ แล้วจะได้มีอีเวนต์ต่อๆไปเพื่อการพัฒนายุวชน เยาวชนและประชาชนของเรานะครับ ตอนนี้ยูยิสูก็พยายามจะปรับตัวแล้วก็ขยายนะครับเผยแพร่ให้ทุกคนได้เรียนรู้ได้รู้จักคำว่ายูยิสูมากขึ้น เมื่อก่อนเขายูยิสูปุ๊บทุกคนก็จะกีฬาอะไรเป็นยังไงย้อนกลับครับ ถ้าทำมาได้ต่อไปนี้อีกไม่เกิน สี่ ปีเนี่ยทุกคนจะต้องรู้จักกีฬายูยิสูก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกันนะครับ ทั้งยุวชน เยาวชนและประชาชน หวังว่าจะมีคนเข้ามาร่วมเยอะๆ แล้วก็ทางสมาคมก็อยากจะหารางวัลหรือหาอะไรมาเพิ่มเติมให้จะจัดให้ตลอดนะครับ ก็ขอบพระคุณมากครับ